สวัสดีจ้า สบายดี FC ทั้งช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้าเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทั้งช่องเนาะค่ะ คือเก่า ตามเก่าเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ หมาปีนดีเนาะคำแพงเนาะ เดี๋ยวก็ตกแหละ มักเปาะมักปีน นั่น บอย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตกตาย เออ เก่งหลาย บ๊ายบายเด้อ สวัสดีจ้าละบ่ สวัสดีจ้าแล้ว เอาสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า จ้า แล้วค่อยใส่ จะใส่รองเท้าไปไหน พุ่น บ๊ายบาย พุ่น บ๊ายบาย ตาเร็ว เออ จุบทางนั้นตัว มาจุบยังทางแม่พุ่น จุบทางตาพุ่น จุบค่ะ ผู้ใดจะสั่งครีมแคลเซียมเนาะค่ะ สั่งจองมาได้เด้อค่ะ เพราะว่าส่งด่วนให้ทุกมื้อเนาะค่ะ ไปรษณีย์มารับถึงหน้าบ้านเนาะค่ะ FC เนาะ ช่วงนี้ก็ยังมีโปรอยู่เนาะค่ะ ครีม 1,200 บาทหนึ่งชุดเนาะค่ะ มีครีมกลางวัน ครีมกลางคืน แล้วก็สบู่หนึ่งก้อนเนาะ สั่งมา สั่งจองมาได้เนาะค่ะ เอา บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ ซื้อมาแต่ไชยวาน ว่าสิไปปลูกกะยังเพิ่นเฮ็ดด้ามจกด้ามเสียมให้บ่แล้ว
แล้วแล้ว
แล้วละบ่ เออ มื้อแลงก็จักสิไปปลูกซั่น นี่ค่ะ ว่าสิไปปลูกมื้อนั้นล่ะ บ่มีบักจก บ่มีบักเสียม ให้เพิ่นเฮ็ดด้ามจกด้ามเสียมให้หาก็แล้วเนาะ ไปเลย ไปเล่นกับแนนเลย ไป
ไปเบิ่งกระต่าย
สิใส่แต่รองเท้าให้แนนใส่ให้ดู แนน โอ้ ตาย ตาย นั่น ย่านแฮง เดี๋ยวก็ตก
บ่ตกดอก อ่ะ
นั่น ย่านเจ้าสิจับ ฝน เอาน้องฝน มาเร็ว
มา
มันย่านแนน
ไปเบิ่งกระต่ายไป
ไปเบิ่งกระต่ายกับแนนเร็ว นี่เนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเนาะ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ ก็ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางของมื้อวันจันทร์เนาะค่ะ ลาววันจันทร์ไม่เข้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลาววันจันทร์ของพี่พหัสไม่เข้า ให้ 93 มันออก 63 เนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ บ่แม่นของพี่พหัสเนาะ ให้ 21 มันออก 11 เนาะค่ะ FC โอ้ เสียดาย นี่ค่ะ ของพี่พหัสก็บ่เข้าเนาะ หลุดเนาะค่ะ 39 37 มันออก 36 เนาะค่ะ ส่วนของเจ๊น้อย กทม. เดี๋ยวแม่เพ็ญตามให้เด้อค่ะ กำลังเอาฮานอยกับแนวทางของพี่พหัสกับเซียนเชียงใหม่ไปก่อนเนาะ คลิปนี้เนาะ กะจังมาต่อของ ของไผผู้ใดมาก่อน เดี๋ยวเอาของผู้นั้นลงให้ก่อนเนาะค่ะ แนวทางบ่ว่ากันเนาะ จะเอาของ ถ้าแนวทางผู้ใดมาเร็ว เพ็ญก็จะเอาลงเร็วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเด้อจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้เซียนทุกเซียนด้วยเด้อเนาะ เพื่อให้เซียนแต่ละเซียนมีกำลังใจทำสูตรดีๆ เด็ดๆ ให้ FC ทางช่องเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นพี่พหัส บ่ว่าจะเป็นเซียนเชียงใหม่ บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ไสว ยาขวัญเนาะ แล้วก็เจ๊น้อย กทม. เนาะ ให้ทุกเซียนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ แนวทางของพี่พหัสเมื่อวานนี้ เข้าตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่าตัวจับคู่เข้า 38 ตรงๆ เนาะค่ะ วงกลมให้เนาะ ตัวเน้นเนาะ เข้าที่ตัวเน้นเลยเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ เข้าแค่น้อยเดียวเนาะ ถ้าวิ่งรูดก็เข้าสองน้อยเนาะ สามน้อยนะคะ FC แต่ว่าตัวจับคู่เข้าแค่น้อยเดียวเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่เนาะ เข้าตัววิ่งตัวรูด แต่ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวคือกันเนาะ แต่ว่าตัวจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ FC เอาของเมื่อวานนี้ได้ไปแล้วค่ะ กลับมาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะ ของพี่พหัสวันนี้ค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 9 เนาะค่ะ ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 9 เด่นที่ 1 รอง 9 เนาะ จับคู่ให้ 13 14 17 19 ค่ะ แล้วก็ 93 94 97 92 เนาะ พี่พหัสเน้นให้ที่ 13 แล้วก็ 93 19 แล้วก็ 92 เนาะ เน้นให้ที่สี่คู่ค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ แนวทางฮานอยของพหัส Channel เนาะ ได้แล้ว กลับมาเบิ่งต่อแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 0 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 23 24 25 27 03 04 05 07 เนาะ เน้นที่ 23 03 27 07 เด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูด 2 กับ 0 เนาะค่ะ จับคู่ 23 24 25 27 03 04 05 07 เนาะ เน้นที่ 23 03 27 07 เนาะ ส่วนของพี่พหัสให้วิ่งรูด 1 กับ 9 เด่นที่ 1 รอง 9 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ จับคู่ให้ 13 14 17 19 ค่ะ 93 94 97 92 เนาะ เน้นที่ 13 93 19 แล้วก็ 92 เด้อจ้าเนาะ ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของพหัส channel หรือว่าพี่พหัสเนาะ แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะ FC เนาะ เอาไปพิจารณาแล้วกันเลือกเล่นตัดเล่นกันเด้อจ้าเนาะ บ่ว่าแต่ของเซียนใดๆ เนาะ ที่เพ็ญนำมาลงทางช่องให้เนาะ ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ FC ได้ฮานอยไปแล้วเนาะ มาเบิ่งต่อลาวพัฒนากันเลยค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ให้มา 9 กับ 7 ค่ะ ของพี่พหัสเนาะ 9 กับ 7 เด่นที่ 9 รอง 7 เนาะ จับคู่ให้ 96 97 91 76 74 71 ค่ะ 197 เม็ดเดียวเนาะค่ะ สามตัวจับให้ 197 เม็ดเดียวเด้อค่ะ เน้นที่ 97 ค่ะ FC นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของพหัส channel เนาะ หรือว่าของพี่พหัส วิ่งรูด 9 กับ 7 จับคู่ให้ 96 97 91 76 74 71 เนาะ เน้นที่ 97 ค่ะ 197 เม็ดเดียวเนาะ สามตัว ให้ FC ทางช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้า ได้ของพี่พหัสไปแล้วค่ะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะนี่ เซียนเชียงใหม่ให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะค่ะ นี่หยังลูก เป็นหยัง โอ้ ไปเบิ่งลูกชิ้นไป ไป วิ่งรูด 1 กับ 0 เด่นที่ 1 รอง 0 เนาะ จับคู่ 17 18 19 ค่ะ 07 08 09 เน้นที่ 17 18 19 เนาะค่ะ FC ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เน้นที่สามคู่นะคะ ให้ FC ทางช่องเอาไปเป็นแนวทางแล้วก็เอาไปพิจารณากันเอาเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวใดก็เอาจับใส่กันเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของพหัส channel แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้า ขอกำลังใจคนละคอมเมนต์ คนละหนึ่งแชร์เนาะ ให้กับเซียนทุกๆ เซียน แล้วก็ให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยเนาะ สุดท้ายเนาะ แม่เพ็ญก็ขอขอบคุณ FC ทั้งช่องทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญทุกๆ วัน ไปใสลูกไปใส โอ้ ดึงแขนแม่จะไปไหนคะ เบิ่งหน้าพุ้นน่ะ โอ้ จะกินข้าวกับลุงวุฒิบ่ ไป ไปกินข้าวกับลุงวุฒิเลยไป ไป หลานพ่อเนาะ มาแต่หนองคายค่ะ นี่ค่ะ ไปกินข้าวกับลุงวุฒิเร็ว มันมาอยู่นี่ได้ 4-5 มื้อแล้วเนาะ อ๋อ อีหล่าอยากกินข้าวติ โอ้ ดึงแขนแม่ เนาะค่ะ คำแพง ประมาณนี้เด้อจ้า คลิปนี้แม่เพ็ญกะขอขอบคุณ FC ทั้งช่องเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญทุกๆวันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องทุกๆคนเฮงๆรวยๆไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ขอให้ทุกท่านโชคหมานหมานเฮงๆรวยๆ กลับบ้านถุงเงินถุงทองได้ทุกเมื่อเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า ข้าวตก